ว่าแต่ผมต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ ลีมยองลงเอ่ยปากถามออกไป อ๋อ เรื่องนี้มันง่ายมาก ไม่ได้แตกต่างจากการสืบสวนในความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย แค่มองหาคิวต้องสงสัยโดยอ้างอิงตามข้อมูลที่พวกเราส่งมอบให้ เมื่อพบเจอผู้ต้องสงสัยเข้า ก็แค่เข้าไปใกล้แล้วก็สืบข้อมูลมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างพวกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลเรื่องของอาชญากรรม อ๋อ เกมเนี้ยมันยังมีความสามารถในการบันทึกวิดีโอได้ด้วยนะ เมื่อบันทึกข้อมูลพวกนั้นเอาไว้ได้แล้ว ทีมที่เหลือก็จะรับช่วงต่อเอง อยากให้ผมไปสืบสวนใน New World เหรอ ถูกต้อง ยังจะมีอะไรอื่นอีกได้ล่ะ แต่ผมรู้เพียงแค่วิธีการอัดผู้คนเท่านั้นเองนะ นั่นแหละ ถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนายถึงเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้นะ เออ ครับ ครับ ลีมยองลงยังคงงุนงงอยู่ ชเวต็อกพินจึงได้เริ่มอธิบายพร้อมกับรอยยิ้มที่เผยให้เห็น <laughs> ที่จริงฉันก็ไม่เคยลองมาก่อนเลย ก็ยังไม่รู้อะไรนะ ตามข้อมูลที่ได้รับมา New World ค่อนข้างจะแตกต่างจากเกมเสมือนจริงเกมอื่นๆ เกมนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรต่างไปจากโลกความเป็นจริงเลยสักนิด แต่ยังไงมันก็เกมเสมือนจริงไม่ใช่หรอครับ อ่า นั่นก็ถูกนะ แต่ New World นั้นแตกต่างออกไปอีก ผู้เล่นสามารถจะใช้ภูมิความรู้ที่มีและก็ประสบการณ์ร่วมกันไปด้วยได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวบุคคลที่พัฒนาศักยภาพของร่างกายจะได้เปรียบซะยิ่งกว่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเหตุผลที่นายถึงเหมาะสมยังไงล่ะ ถึงแม้ว่านายจะมีเวลาเรียนรู้เกมนี้น้อยไปหน่อยเมื่อเทียบคนอื่น แต่ความสามารถทางกายภาพที่สมควรก็จะช่วยย่นระยะเวลาได้มากเลยทีเดียว นี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ครับเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าฉันเองก็ยังไม่มั่นใจนัก เพราะงั้นก็ศึกษาเกมนี้ไปทีละขั้นแล้วกันนะ ค่อยๆหาตัวผู้ต้องสงสัยด้วย ในเมื่อพวกเราไม่อาจจะตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวเจ้าพวกนั้นได้ นายก็คงไม่มีทางรู้หรอกว่าใครคือผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในเกมนะ ชเวต็อกพินยื่นมือที่ส่งปึกกระดาษหนาเตอะออกมาให้ ปัญหาก็คือคนพวกนี้อาศัยอยู่ในเกมนี้มานานแล้ว นั่นหมายความว่าเลเวลมันคงจะสูงกันไปหมดแล้วเช่นกัน ด้วยความแตกต่างทางเลเวลในเกมออนไลน์กระทั่งเป็นนายก็คงจะยากต่อให้หาพบเจอคนเหล่านั้น คนก่อนหน้านายที่ใช้ชีวิตในเกมนี้มาสองเดือนแล้วก็ยังไม่เจอเจ้าพวกนี้เลยสักคน เพราะงั้นแล้วพวกเราก็เลยคิดว่านายที่เป็นสมาชิกทีมหน่วยสวัสดน่าจะดีเหมือนกันนั่นแหละ ชเวต็อกพินสูดลมหายใจเข้าลึกและตบไหล่ของลีมยองลง อืม ยังไงก็ตามพวกเราอยากให้นายเล่นเกมไปเหมือนกับเป็นเรื่องราวปกตินะ เรื่องการสืบสวนในเกมก็คือเรื่องรอง ตอนนี้แค่สนุกไปกับเกมก็พอละ เออ เออ ลีมยองลงลูบคางไปมาขณะที่มองไปยังเครื่องเล่นเกม ชเวต็อกพินจึงเผยรอยยิ้มให้อีกครั้งและถามไถ่ออกมา นี่ว่ายังไงล่ะ อยากลองดูไหม ครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าไปชงกาแฟเป็นไหนๆอ่ะ ชเวต็อกพินพยักหน้ารับในขณะที่ตบไหล่ให้อีกครั้ง อืม คิดอยู่แล้ว ครั้งแรกนะไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ เป็นเพราะคนก่อนหน้าที่ทำตำแหน่งนี้ทำให้ตัวเลเวลตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินที่มีในตัวก็ค่อนข้างสูง หมอนั่นกระทั่งหลั่งไหลน้ำตาด้วยในตอนที่โดนบังคับให้ไปประจำการในเกมอื่นๆ วัตถุดิบทั้งหมดถูกปรุงสำเร็จเพื่อนายเสร็จแล้ว พนักงานคนอื่นก็มีเรื่องที่ต้องทำเช่นกัน เพราะงั้นฉันจะอดทนรอนะ พูดตามตรงเลย คิดซะว่านี่เป็นงานพิเศษก็ได้ ครับ ลีมยองลงเผยสีหน้าที่ไม่อาจจะเข้าใจถึงเรื่องราวได้ออกมา ไม่ใช่ว่าเกมนี้ต้องใช้ข้อมูลดิบๆของบุคคลเหรอ แต่แล้วทำไมผมถึงสามารถสืบทอดของตัวละครของคนก่อนหน้านี้ที่เล่นเอาไว้ได้ล่ะ อ๋อ ใช่ นี่เป็นกรณีพิเศษนะ ชเวต็อกพินพยักหน้าตอบคำถาม เหมือนกับที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ นี่เป็นเครื่องทดสอบของทาง Global Exhaust มันถูกใช้งานเพื่อทีมงานบำรุงรักษาที่เอาไว้ตรวจสอบระบบ เพราะอย่างนั้นมันจึงถูกดีไซน์ออกมาเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อได้ด้วยชื่อของผู้ใช้และรหัสผ่านทั่วไป ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านถูกเขียนเอาไว้ที่กระดาษแผ่นนี้ ชเวต็อกพินส่งมอบกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ จากนั้นจึงได้ออกจากออฟฟิศไป ลีมยองลงและเครื่องเล่นเกมคือสองสิ่งที่เหลืออยู่ในออฟฟิศแห่งนี้แล้ว ลีมยองลงยืนกอดอกในขณะที่จ้องมองเครื่องเกมอีกครั้ง เจ้านี่เป็นตัวควบคุมสำหรับ New World เหรอ งานในครั้งนี้ทำเอาเขารู้สึกแปลกประหลาด New World ยอนอูที่เคยบอกเล่ายิ่งทำเอาเขาสงสัยจนอยากคิดจะเล่นดูสักครั้ง แต่แล้วเขากลับโดนเรียกตัวเอาไว้ในตอนที่พยายามจะเข้าไปในห้องเกม ตอนนั้นเขาไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นเกมแบบนี้อีกครั้ง อืม ก็ดีนะ ไม่ใช่วันพักร้อนที่แย่อะไรสักหน่อย ท้ายที่สุดแล้วลียองลงจึงเข้าเครื่องเกมไป เขาปรากฏตัวที่เมืองเมืองเล็กแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้คนบางตา โอ้โห นี่มันเกมจริงเหรอเนี่ย ชายหนุ่มมองไปยังรอบด้านด้วยความรู้สึกสงสัยใคร่รู้ เมืองแห่งนี้มีขนาดเล็ก บ้านหลายหลังกระจัดกระจายตัวอยู่ พร้อมผู้คนจำนวนหนึ่ง ภาพฉากเช่นนี้ช่างดูแตกต่าง มันคือหมู่บ้านชายเขาที่ช่างเงียบสงบถูกล้อมเอาไว้ด้วยป่า มันเป็นสถานที่ที่ให้ผู้เล่นได้พักผ่อนยามออกเดินทางทั่วทั้งนิวเวิลด์ แต่ทว่าสถานที่ธรรมดาเช่นนี้กลับกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับชายหนุ่ม นี่มันเกมเสมือนจริงเหรอ ทั้งดิน ลม และกลิ่น ทุกอย่างเหมือนจริงมากเลย ชุดที่สวมใส่ กระเป๋าที่ดูค่อนข้างหนัก เป็นหลักฐานที่ว่าเขาไม่ใช่มือใหม่ในนิวเวิลด์ ท่าทางที่แสดงออกนั้นเหมือนกับเพิ่งเข้ามายังโลกเสมือนจริงเป็นนี้เป็นครั้งแรก เขาพยายามจะยื่นมือไปจับทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมทั้งขยับแขนและขา ใช่แล้ว เป็นลีมยองลงที่เพิ่งล็อกอินเข้าเกมจากเครื่องของสำนักงานตำรวจนั่นเอง เอกสารที่ได้รับมานั้นมีรายการวัสดุอยู่หลายอย่างที่เจ้าของคนก่อนได้เหลือไว้ พอลองมองดูเอกสารแล้วเขาก็ทราบทันทีว่านี่ไม่ใช่แนวทางของตัวเองเลยสักนิด คนสมองเท่าเม็ดถั่วเหลืองจะไม่มีอะไรดีกว่าให้ลองทำด้วยตัวเองกันล่ะ และด้วยเหตุนี้ลีมยองลงจึงได้โยนกองเอกสารพวกนั้นทิ้งเอาไว้ณมุมหนึ่งก่อนที่จะเข้ามายัง New World ลีมยองลงตอบสนองตั้งแต่ที่ล็อกอินเข้าเกมมาเหมือนกับคนทั่วไป มือใหม่ทั้งหลายล้วนแต่มหัศจรรย์ใจกันทั้งนั้นต่อเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำของ New World เป็นเวลาหลายสิบปีที่เขาฝึกฝนตัวเองจนสัมผัสด้านนี้คล้ายกับไม่รับรู้ เขายังคงแยกไม่ออกเลยว่าอะไรคือเกมและความจริงกันแน่ อื้อหือ ไอ้เจ้ายอนอูไม่ได้ล้อเล่นซะด้วย เกมนี่มันของจริงเลย บริษัทเกมสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ยังไงกันนะ การเคลื่อนไหวรู้สึกอิสระมาก แขนขาก็เหมือนกับไปได้ทั่วเลย นี่เรานั่งอยู่ในเครื่องเกมจริงเหรอเนี่ย ลีมยองลง นิ่งไปชะงัก นิ่งชะงักไปพักหนึ่ง เขาเข้าเกมมาก็ใช่ แต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มจากจุดไหน ในตอนนั้นเอง วัตถุกลึ่งโปร่งแสงพันส่องประกาย ตรงที่หางตาเขา หน้าต่างข้อมูลตัวละคร กระเป๋า และอื่นๆอีกหลายรายการ ทั้งหมดเป็นไอคอนที่เอาไว้ตรวจสอบข้อมูล ที่จริงผู้เล่นส่วนใหญ่จะตั้งค่าไอคอนพวกนี้ให้ซ่อนเอาไว้เพื่อให้เกิดความสมจริงอย่างถึงที่สุด แล้วค่อยๆ เรียกใช้คำสั่งด้วยเสียงเมื่อต้องการ แต่ยังไงแล้วเจ้าของคนก่อนหน้าลีมยองลงได้ตั้งค่าไอคอนเอาไว้เผื่อให้เรียบร้อย โชคอย่างดีที่ลีมยองลงทราบว่าไอคอนเหล่านี้คืออะไร ถึงแม้ว่าจะโง่ในเรื่องเกมก็ตาม ต้องรู้ก่อนสินะ ว่าตัวละครนี้เป็นยังไง ตรงนี้เหรอ ลีมยองลงสัมผัสไอคอนรูปบุคคลด้วยนิ้ว หน้าต่างข้อมูลตัวละครจึงได้ปรากฏขึ้นพร้อมค่าที่เป็นตัวเลขที่หลากหลาย ตามปกติแล้วข้อมูลของผู้เล่นที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเกมมักจะง่ายดายเป็นอย่างยิ่ง แต่ทว่าครั้งนี้ตัวละครของลีมยองลงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ หลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนไปตามระยะเวลา เพราะงั้นหน้าต่างข้อมูลจึงค่อนข้างสลับซับซ้อนไปอยู่บ้าง เพียงสิ่งเดียวที่เขาเก็บเกี่ยวมาได้ก็คือ นามว่า อิสยูลัม และเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ อิสยูลัม ก็เป็นชื่อที่ไม่เลวนะ ดูเหมือนจะแข็งแกร่งดี ถึงแม้ว่าพละกำลัง ความคล่องตัวและความอดทนจะเป็นค่าสถานะมาตรฐานของเกม อาร์ พี จี แต่ตัวเลขพวกนี้สำหรับลีมยองลงออกจะรู้สึกแปลกใหม่ เขาไม่รู้ว่าที่มีอยู่ในตอนนี้มันมากหรือว่าน้อยแต่อย่างใด ชิ ไม่รู้ด้วยสิ ว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันหมายความว่าอะไรบ้างอะเอาไว้ค่อยศึกษาทีหลังก็แล้วกัน ลีมยองลง คลิกลงที่ไอคอนรูปกระเป๋า ครั้งนี้เป็นช่องกระเป๋าที่เปิดขึ้นพร้อมกับไอเทมจำนวนมหาศาลที่เผยให้เห็น เขายังเห็นว่ามีเงินอยู่ถึงแปดร้อยเหรียญทองด้วยกัน ถึงแม้ว่ากระเป๋าจะเต็มไปด้วยไอเทมนานาชนิด แต่เขาก็ไม่รู้ว่าพวกมันจะใช้งานอะไรได้ หรือว่าจะใช้งานพวกมันยังไง แปดร้อยเหรียญทอง ถือว่าเยอะแล้วเหรอ แล้วของพวกนี้มาอะไรกันเนี่ย พุ่มไม้ราพาน่า เขายูนิคอร์น ไข่มุกทราย เฮ้ย ทำไมถึงแบกของพวกนี้เอาไว้เต็มเลยล่ะ กับผู้เล่นอื่นคงจะน้ำลายไหลแน่ ถ้าหากว่า ได้เห็นสิ่งของที่เต็มในกระเป๋าที่มีราคาเช่นนี้ แต่ทว่าลีมยองลงไม่รู้ถึงมูลค่าของสิ่งของเหล่านี้ ในนิวเวิลด์จึงมองพวกมันไม่ได้ต่างอะไรกับขยะรกกระเป๋า อืม ตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลย คงจะต้องหาทางทำอะไรก่อน เหมือนยอนอูเคยบอกเอาไว้ว่าล่า monster ในนิวเวิลด์ได้นี่นะ น่าจะเหมือนกับการต่อสู้จริงอะไรทำนองนั้นหรือมั้ง ดีละ อย่างแรกไปหา monster ดูก่อน แล้วจะหาพวกมันได้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ต้องถามใครสักคนแล้วล่ะมั้ง ลีมยองลง ไม่สิ อิชยูลัม ปิดหน้าต่างข้อมูล จากนั้นจึงตระเวนไปทั่วหมู่บ้าน และหาใครสักคนเพื่อทำการสอบถาม ในตอนนั้นเองเขาจึงได้เห็นชายชราคนหนึ่งที่อยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านที่กำลังติดพันกับคนกลุ่มหนึ่งอยู่ ไม่ได้เลยหรือ เออ ขอโทษด้วยครับ มีทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน น่าจะสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะ ชายชรากล่าวขอร้องด้วยท่าทีที่น่าเวทนายิ่งนัก แต่ว่ากลุ่มคนตรงหน้าที่สวมใส่ชุดหนังและถือดาบต่างส่ายศีรษะให้ เออ พวกเราก็ทราบดีครับ บ่อยครั้งที่พวกเราสู้กับ monster ตอนมาที่นี่นะ พวกเราก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะว่าพวกเราต้องเร่งรีบไปตามคำเรียกตัวของกิลด์นะ ไว้ครั้งหน้าจะมาแถวนี้เราจะช่วยแน่นอน เอาละรีบไปได้แล้ว พวกเราจะต้องไปรวมตัวกันสายแล้วนะ อืม ได้ไปเถอะ และแล้วนักรบเหล่านั้นก็เร่งร้อนออกจากหมู่บ้านไป เออ ทั้งที่พวกเขาเป็นนักรบกลุ่มแรกที่พบได้ในช่วงหลายสัปดาห์มานี่แท้ๆ ชายชรากล่าวเสียงเบาด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดหวังอย่างถึงที่สุด ในขณะนั้นเองอิสยูลัมที่รับชมเรื่องราวอยู่พลันเข้ามาหาชายชรา เมื่อกี้พูดถึง monster เหรอครับ เออ เจ้าดูคุ้นหน้านะ ว่าแต่เจ้าคือ อ๋อ ผมชื่อลีเมียงลง อะ ไม่ไม่สิ อาชูรา เออ ก็ไม่ใช่ อิสยูลัม เออ เออ รอเดี๋ยวนะครับ อิสยูลัมที่ยังปรับตัวเข้ากับเกมไม่ได้ทัน จึงได้เปิดหน้าต่างข้อมูลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ใช่แล้วครับ ผมชื่ออิสยูลัม ได้ยินเรื่องเมื่อกี้แล้ว monster นั่นอยู่แถวไหนกันน่ะ ชายชราสับสนไปวูบหนึ่งเพราะรับฟังชื่อที่หลากหลาย อีกทั้งยังเริ่มจ้องมองที่อิสยูลัม แต่แล้วชายชรากลับถอนหายใจขณะที่พยักหน้ารับ เออ monster พวกนั้นทำข้าเหนื่อยหน่ายยิ่งนัก หลายสัปดาห์ก่อนพวกมันมาที่นี่และเริ่มคุกคามพวกเรา และกวาดต้อนฝูงสัตว์ของพวกเราไป เพราะเหตุนั้นมันจึงสร้างความเสียหายกับหมู่บ้านได้ไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างที่เจ้าเห็นนี่แหละ หมู่บ้านในภูเขาแห่งนี้น้อยครั้งนักที่จะมีนักผจญภัยผ่านทาง พวกเขาเหล่านั้นเป็นนักรบกลุ่มแรกที่ข้าพบเจอหลังจากเกิดเรื่อง ข้าก็เลยขอให้พวกเขาช่วยจัดการ monster พวกนั้น แต่ก็เป็นอย่างที่เจ้าเห็น พวกเขาต่างยุ่งและปฏิเสธข้า ตอนนี้ข้าไม่รู้แล้วว่าควรจะทำยังไงดี โอ้ เกมนี้มี monster จริงด้วยเหรอ นี่นี่เจ้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือ ชายชราจ้องมองที่ยูอิสลัมด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เจ้าไม่เคยพบเจอ monster มาก่อนเลยหรือไง เออ คือว่ามันเป็น monster จริงเหรอ ฮะ นี่เจ้าเลิกล้อกันเล่นได้หรือยัง ใช่ มันคือ monster เจ้าต้องการอะไรกันแน่เนี่ย ชายชราเผยท่าทางที่คล้ายกับว่ารำคาญออกมาแล้ว แต่ทว่าอิสยูลัมกลับเมินเฉยในขณะที่พูดออกมาอย่างรวดเร็ว อืม ในเมื่อเป็นเกมงั้น ผมก็ช่วยรับมือเจ้าพวกนั้นให้ได้สินะ ว่าอะไรนะ ชายชราเริ่มจ้องมองอิสยูลัมตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นจึงเอ่ยถามมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยเชื่อใจ เมื่อกี้เจ้าพูดจริงหรือ ทำไมจะไม่จริงเหรอครับ เออ เออ ก็ ก็ไม่อะกล่าวกันตามตรงตอนนี้หากมีใครสักคนช่วยข้าก็ยินดี ถ้าหากเจ้าช่วยจัดการ monster พวกนั้นได้ข้าจะยินดีเป็นอย่างยิ่งอ้อใจแล้วเจ้ามีสหายร่วมทางมาด้วยหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่มีเลยสักคน ฮะ ไม่มีเลยเหรอ คนเดียวก็พอแล้วล่ะครับ มันอยู่ที่ไหนกันล่ะ เนินเขาทางด้านนั้น เป็นที่ที่พวกมันปรากฏตัวเป็นครั้งแรก หากว่าจัดการพวกมันได้สักห้าสิบตัวข้าจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย หน้าต่างข้อความพลันปรากฏขึ้นตรงหน้าของอิสยูลัมหลังจากที่ชายชรากล่าวคำจบ ติ้งกำจัดโนน วงเล็บภารกิจทำซ้ำได้ ท่านได้พบกับชายชราในเมืองที่ไม่รู้จัก ซึ่งกำลังเดือดร้อน กลุ่ม monster ได้ปรากฏและคุกคามความปลอดภัยของหมู่บ้าน หากว่าท่านกำจัดโนนได้ห้าสิบตัว และได้รวบรวมหลักฐานมาได้ ชายชราจะมอบสิ่งตอบแทนให้แก่ท่าน แต่ในเมื่อเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก รางวัลจึงไม่ได้ดีอะไรมากนัก ท่านสามารถได้รับอาหารอุ่นร้อน ที่นอน หรือเหรียญเงินจำนวนหนึ่ง ท่านต้องการตอบรับภารกิจหรือไม่ โอ้งั้นนี่คือภารกิจสินะ คล้ายกับคำร้องที่ตำรวจได้รับอะไรประมาณนั้น งั้นแบบนี้หมายความว่าตาแก่คนนี้ไม่ใช่คนจริงๆ เป็น เอ็น พี ซี เหรอ ถูกสร้างขึ้นมาได้สมจริงชะมัดเลย อิสยูลัมให้ความสนใจกับชายชราอย่างใกล้ชิด ชายชราพลันมองอิสยูลัมด้วยท่าทีสงสัยขณะที่ร่างกายสั่นเทิ้ม ทำไมเจ้าจ้องมองข้าแบบนั้น ข้าข้ามีภรรยาและลูกแล้วนะช่างเป็นงานอดิเรกที่ประหลาดยิ่งนัก เออ ก็ไม่มีอะไร ไปแล้วนะครับ เฮ้อรอเดี๋ยวก่อน เมื่ออิสยูลัมหันกลับ ชายชราที่แตกตื่นจึงร้องตะโกนในทันที ทว่าอิสยูลัมก็ออกไปพ้นอาณาเขตของหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็พอรู้มาบ้าง ยอนอูเคยเล่าว่าทำภารกิจให้สำเร็จยังไงนะ เอาล่ะ ตอนนี้ monster พวกนั้นมันอยู่ที่ไหนกันนะ ครับก็จบแล้วเนาะ เหมือนกับว่าตะลุงเนี่ยจะจะบอกอะไรตอนท้ายนะ แต่ว่าเอ่อลีมยองลงของเราไม่ได้ฟังเนาะ หรือว่าอิสยูลัมเนี่ยไม่ได้ฟังนะ ก็ออกไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเรื่องสำคัญหรือเปล่าเนาะ ก็ชื่อตอนนี้มันบอกว่าความอัปยศของลีมยองลงเนาะ อาจจะแพ้มาก็ได้นะครับ ไปกันเลย